ครับ ก็สวัสดี
เรื่องไงครับเรื่องไง
ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
ครับวันนี้เราก็มาหมายประจำครับหมายเลิงใหญ่ครับ แล้วก็จะมาดูน้ำอีกทีครับหลังจากฝนตก ไปครับ
หลังจากฝนตกครับเราก็มาดูน้ำอีกรอบครับ
ว่าน้ำจะใสดีหรือเปล่ามันจะพอมองเห็นไหมนะครับ
หลังจากฝนตก ตอนนี้เอาเรือเครื่องลงครับ เพื่อที่จะเข้าไม้
ดูผิวน้ำด้านบนแล้วก็น่าจะพอดำได้ครับน่าจะใสอยู่ครับ เราจะลองดำดูข้างล่างดูก่อนครับด้านนอก ป่าบัวนะครับว่ามันจะพอมองเห็นไหม แต่ว่าถ้าฝนตกลักษณะแบบนี้ครับด้านนอก ป่าบัวนี่มันจะผมว่ามันจะออกเป็นสีขุ่นครับ เหยียบน้ำจะออกเป็นสีขุ่น เดี๋ยวเราจะ ไปดำในป่าบัวกันครับ ลองดำด้านนอกดูก่อน ว่า จะเจอปลาทุกตัวไหม น้ำด้านนอกจะออกเป็นสีขุ่นครับ ก็พอดำได้ครับด้านนอกแต่ว่าการหาปลาจะลำบากหน่อยนึงครับ กระสูบครับกระสูบ ข้างในป่าบัวนี่ก็จะ ใสอยู่ครับ เวลาเราปลดปลาอยู่ในป่าบัวนี่ก็ปลดลำบากหน่อยนึงครับ เพราะเชือกมันก็ไปพันกับ ต้นบัวครับ นี่ก็กระสูบอีกตัวครับ ถ้าน้ำข้างในนี่ จะใสครับน้ำในป่าบัว สวยครับกระสูบครับไซโลครับ ส่วนมากผมจะยิงประมาณโลประมาณตัวโลครับตัว 5-6 ขีดนี่ผมจะไม่ยิงครับ เข้าไปด้านในก็จะมืดหน่อยครับ พอยิงปลาได้นี่ก็เอาออกมาด้านนอกครับมาปลดปลาที่ด้านนอก มันพัน ต้นบัวครับมันเวลาปลดปลาปลดลำบาก หน่อยนึงครับ แต่น้ำถือว่าใสมากครับ ยิงชะโดครับเมื่อกี้ ก็ เวลาดำนะผมก็จะไม่เอาพวก กระติกทุ่นน้ำครับลอยผมจะไม่ใช้ครับ เข้าในป่านี้ไปลำบากครับใช้ไม่ได้ ลังเลครับจะยิงหรือไม่ยิง ยิงครับ พอดีเห็นชะโด อยู่ ด้านซ้ายมือ เข้าไปในป่าเมื่อกี้ก็เลยลังเลว่าจะยิงหรือไม่ยิง มันปลดปลาลำบากครับ ไซโลกว่าครับนี่ ไอ้ สองตัวนี้ตัวเล็กเกินไปครับ น่าจะ5-6 ขีด เอามือตีน้ำนี่เป็นไม่ได้ครับ กระสูบนี่มาเพียบเลย ทำให้เสียสมาธิในการหาพวก ปลานิลปลาชะโดครับ ก็มาเจอปลานิลครับ ไซส์สวยครับปลานิลครับไซส์2 โล น้ำก็จะใสเป็นจุดๆมัน ขึ้นอยู่กับบริเวณครับบริเวณน้ำ สูบ เยอะครับกระสูบเอาตีน้ำนี่มาเพียบเลยครับ ใสโลกว่าครับกระสูบ บางจุดก็จะเป็นสีขุ่นมัวอย่างเงี้ยบางจุด ก็จะใสไปเลย อยู่ในที่มืดครับมองออกมานี่มันจะมองเห็นไกลกว่าครับ พอมันใช้กระติกทุ่นน้ำเข้าไปไม่ได้เราก็ต้อง ลอย ตีฟินไปอย่างนี้ครับ วิวสวยครับน่าจะมีปลาเยอะนะผมว่านี่ แต่มองยังไม่เห็นสักตัว เจอแล้วครับกระสูบครับ มาแล้ว นี่ ครับจังหวะปลดปลากระสูบเมื่อกี้ครับ
เจอของใหญ่ครับของใหญ่
ปลดไปปุ๊บดำน้ำลงไปยังไม่ได้เปิดกล้องครับ
เมื่อกี้ดำน้ำ ลงไปได้แป๊บเดียวครับยังไม่เปิดกล้องเลยเพิ่งยิง
เจอยี่สกลอยเข้ามาหาโอ้เสียดายมากไม่ได้
กระสูบเสร็จเมื่อกี้ครับ
เปิดกล้องไม่ทัน
ดำไปปุ๊บ จะมือครับเห็นขาวขาวมาผมนึกว่าปลาอะไร เพราะอยู่ในที่มืดครับมองไม่ทัน ก็เลยยิงเลยครับ ปลายี่สกใหญ่ครับ ไปดู
ว่าผมดำ ยี่สกแล้วก็เอามาปลดปลาออกที่ด้านนอก ป่าบัวครับ พอปลดเสร็จ ก็เลยดำเข้าไป จะไม่เปิดกล้องเลย กำลังเชียวกำลังจะเปิด เจอก่อนเจอยี่สกลอยมาหาก่อนแล้วก็เลยต้องจำเป็นต้องยิงเลยครับ สวยนะครับ เวลาเจออยู่ในน้ำแบบนี้ครับให้มันลอยเล่น สวยครับ ตัวนี้ 14.3 กิโลตัวนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมครับสวัสดีครับ